มือแหวกผ้าม่านน้ำตาไหลผ่านลิ้นสองพวงแก้มสาดสายตามองแนมแนมแนมแล้วก็บ่เห็นพี่ อยู่ใส่แน่นอคือบ่มาพอกันหน้าเวทีใจ อยากเห็นหน้าพี่ฮอดมือปีนี้ อายไปอยู่ใส สาดส่องสายตาจนแขนขาลาลอยหอดว่าเห็นหน้าจอยนางเอกน้อยสิ้นหวังละน้อ ผู้เคยนั่งหาน้องขึ้นหานมาไอส่งยิ้มรอจนน้ำตาไหลคอนี่นอรออายบ่เห็น ว่าสาดเป็นใจเป็นวีบอนวีบอนหัวใจอ่อนยืนอยู่ก้อนที่ทานไฟลงสำนักเอกน้อยผู้ใดสิคอยเอาใจมาปนวันนี้น้อน้องหัวใจล้นคือพอแต่คน เคยให้ แรงใจ ลำบ่ได้เอามือถือไม้ใจน้องจนสั่นลำบ่ได้เอามือถือไม้ใจน้องจนสั่นสายลมมาเวิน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 ตามโดยอยู่ทางหาบัญชีไอ้บ่สู่ใจส่งมาหาวาสนาเฮาน้องน้องทำนางเอกน้อยน้องยังได้กว่าเขาอยู่พี่เสียงก็พอสำนีหน้าก็พอสำนีจะได้ต้องหางาน แต่พอไปยังตาคลาของเฮามันดอยอายเลยไปลอยลอยทิมทางน้อยให้คอยหันหอนก็คือต้องอากอายจังมากอายจังสอนนางเอกใหญ่เจ้าติดอ่อนตอนเอาตอนเอาตอนอ่อนตอนนำเขา อยากเศร้าลำคืนเมื่อบ้านแต่ยังมีงานทางหน้ารออยู่ที่สู่แห้งไว้บ่นอนเอกคือมันพอน้ำตาไหลผูบ่ลำบ่แลบ่สู้น้องบ่ละน้องคอยท่าอยู่ให้คืนมาอยู่ แรงใจให้ แน่ ให้นางลานางลาลืมอายนางลานางลาลืมอายให้บ่าวางไล่เด้อลาลืมง่ายฝ่าบ่พาหัวเป็ดสีสะเกตบ้านน้องบ่ห่างมาไล่ลางแม่นหักชายไทยเป็นเพียงแค่สิขาถ้าตายเลี้ยงหมาน้องกะสิก่อนเเป็นคนนอกบ่ได้อายมาเด้อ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 มอมอายมาฟังน้องแม่นหมอลำกะสีดังกับนางเอกน้อยเสียงลอยก็ลอยไปหาอายคนคนของใจให้คืนคง ให้คืนคง
นั่นคือการทดสอบเสียงครับด้วยเวลาจำกัดวันนี้นะครับเอาฮักแพงมาลูกมา
ครับ
วันนี้นะครับกับผู้ให้การสนับสนุนครับวิวแอปซีรีส์วาไรตี้เกาหลีที่มีภาคไทยและอีสานเยอะที่สุดในโลกนะครับหลายผู้หลายคนบอกว่าเบื้องหนังเกาหลีเบื้องมาตะกี้แต่ก่อนฟังภาษาบ่ออกฟังภาษาบ่รู้เรื่องนะครับตอนนี้อุ้งอิงเบื้องหนังอะไรตอนนี้
แม่น ลาบ่ฮู้ชื่อ
ว่ามีเวลาได้เบื้องเลย
แม่นค่ะ
แต่ช่วงวันหนึ่งติดหนังเกาหลีแต่ว่าฟังบ่รู้เรื่องบ่รู้ภาษาแต่ผู้ให้การสนับสนุนครับ
แม่นค่ะ
VIU อ่านว่าวิวหลายผู้หลายคนเป็นอีอย่างวิวเป็นแอปนะครับเป็นแอปที่เฉพาะหนังเกาหลีโดยเฉพาะนะครับมีภาคไทยภาคอีสานอยู่ในนี้ครับเพราะฉะนั้นวันนี้10 บาทอยู่น้องอุ๋งอิง5 บาทกับน้องฮักแพง5 บาทนะครับกติกาก็คือผู้ใด ที่เบื้องหนังเกาหลีหรือมีโทรศัพท์มือถือต้องการอยากดูหนังเกาหลีที่สามารถเลือกภาษาใดครับเป็นภาษากลางภาษาไทยหรือภาษาอีสานบ้านเฮาเว้าเล่าจ่อยๆครับหน้าตาเกาหลีหลากหลายเรื่องอยู่ในแอปของวิวเพราะฉะนั้น10 บาทนะครับกับน้องอุ๋งอิง5 ฮักแพง5กติกาคือใครมีแอปวิวอยู่ในมือเดินมารับเอาเลยนะครับมา
แม่นค่ะ
มาเลย
ยกมือเลยผู้ใดแอปวิว
นะครับ นี่มาเก่า นี่ยกมาเลยดูนั่นฮักแพงดูด้วยถ้าใครมีแอปวิวที่มีเห็นบ่ขึ้นโลโก้ตัวไหนบ่ลูกนะ
น้องฮักแพงเดินข้างหน้า
นั่น VIU อ่ะมานั่นไปลูกหนึ่งใบ อ่ะพี่โมถ่ายรูปทันไหมลูกถ่ายทันไหม
มีไหมครับมีไหมใครมีมาเลยครับ
ใครมีพ่อต้องเปิดแอปวิวมานะครับกติกาบ่มีเสียนเด้องานนี่เอาเฉพาะคอหนังเกาหลีเพราะว่าแอปวิวของเรานะครับแอปวิวของเราคืออยากชวนพี่น้องเบื้องหนังเกาหลีเปิดแอปวิวมานะครับแอปวิวใครมีน้องฮักเพลงแจกกี่ใบแล้วลูกหนึ่งใบเอาสี่ใบเอาเร็วเร็วเร็วกรรมการสิขึ้นหันเร็วเร็ว
เจอไหม โอเค
เปิดมานะครับเปิดมาเปิดมา เปิดแอปขึ้นมาครับเปิดแอปขึ้นมา ฮะ เน็ตไม่ถึงตายเลยจะได้จังสีได้ประเทศนี้เอา ไหน เอาให้ความตั้งใจให้ความตั้งใจมาเหลือใครอีกมาเร็วเร็วเร็วกรรมการสิขึ้นหันแล้ว
เอาโอเค ครับ
เหลือกี่ใบลูก เหลือสองใบมา
ต่อไปมีใครบ้างครับ
ผู้ใดเปิดแอปวิวมา
แอปวิว
แอปวิวแอปวิวแอปซีรีส์เหลือน้องอุ๋งอิงอีกหนึ่งใบเลขงามสมัยพี่น้องครับตอนนี้เป็นบัตรพรีเมียมดูฟรี6 เดือนนะครับไม่มีโฆษณา แจกฟรีสิไหมครับวัดแจกฟรีสิเลยดูฟรี6 เดือน
แจกพี่
นะครับปกติแล้วตอนนี้เท่าไหร่นะ400 กว่าบาท ถ้าเข้าไปประมาณ400กว่าบาท
ประมาณ800ค่ะ เพราะว่าบอสเลือก
800 นะครับวันนี้แจกฟรีนะครับตอนนี้บัตรตอนนี้นะครับปกติซื้อ800บาทนะครับ6เดือนอันนี้แจกฟรีเลยเป็นบัตรพรีเมียม6เดือนไม่มีโฆษณา
แมน
เอาครับอุ๋งอิงเหลือกี่ใบลูกหมดแล้วเหลือฮักแพงกี่ใบ
มีอีกไหมครับ สองใบ
2ใบเอามาแล้วสิได้แจกต่อไปเร็วๆกรรมการทาแล้วกรรมการทาแล้วผู้ใดมีแอปวิวเปิดมา ฮะ โหลดมาใครมีมา แอปวิวแอปวิว
มีไหมเอาโอเค
นี่มา สามารถเลือกภาษาได้นะครับเอาเหลืออีก1 ใบมา
นะครับ
เร็วๆเร็วๆกรรมการสิขึ้นห้านแล้วแจกฟรีครับแจกฟรีบัตรพรีเมียม6เดือนครับ ปกติ800กว่าบาท
มีแอป
ไหนมีไหมแอปวิว
มีแอปไหม โอ้โบแมน
เราบ่หูเลี้ยงหรอก <laughs> เราจิตตายอยู่บ่หูเลี้ยง 1 ใบหมดหรือยังลูกหมดหรือยัง
เหลืออีกหนึ่งใบ เดี๋ยวนะจ๊ะ เดี๋ยวน้องมา
หมดหรือยัง ตอนนี้ อ่ะมา หนึ่งใบใครเหลือใคร มา เร็ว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 กรรมการสิขึ้นห้านแล้ว เดี๋ยวจะส่งคืนพี่มะโมแล้ว อ่ะพี่มะโมเอาพี่มะโมไปแจกกันแล้วกัน อ่ะตอนนี้ด้านหน้าเวทีขออนุญาตเปิดไฟนะครับเปิดไฟกับผู้ให้การสนับสนุนอีกหนึ่งรายการคำมอน
ครับ
โสมโอทีดีเพราะมีซิงค์และแอลคาร์นิทีนวิตามินบีผสมสารสกัดจากโสมขวดง่ายๆแค่10 บาทเอง
แมนครับ
ไม่ลดราคายี่ห้ออื่นขึ้นไป12 บาท15 บาทเบิดแล้ว
อันนี้ยังอยู่10
แต่ตอนนี้ยังอยู่ที่10 บาทและขวดใหญ่ด้วย
ครับ
นะครับหลายผลแล้วคนเป็นมึนเป็น เขาเอิญยังไงบ่สวง
แมน
เพราะฉะนั้นดื่มตัวนี้นะครับสามารถเผาผลาญเอาไขมันมาเป็นพลังงานได้นะครับกับเครื่องดื่มโสมโอทีแจกฟรีนะครับคนละ 1 ขวดอายุ18
อ้าวฟรีอีกแล้ว
ปีขึ้นไป
ไปที่ไหน
นะ
ไปที่ไหน18 ปี
เดินไปที่บูธงานของเราได้เลยนะครับต่อแถวต่อแถวอายุ18
ตรงนั้นนะครับ
ปีขึ้นไปแจกฟรีหมด